จะตอบแทนแผ่นดินที่เราเกิดไม่ได้ มองดูที่เทียนที่กระบะทราย แล้วก็ให้ทุกคนประนมมือขึ้น นั่งพับเพียบประนมมือขึ้น หลับตาเบาๆอธิษฐานจิตสิ หลับตา ยามเมื่อโลกขาดแสงแห่งอาทิตย์ ย่อมมืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น ยามเมื่อจิตขาดปัญญาพาลำเค็ญ มองไม่เห็นสิ่งดีชั่วที่ตัวทำ ยังไม่ลืมตาลูกนะ ไม่พูดไม่คุยกัน ฟังไปเรื่อยๆความมืดมิดนั้นเราจะทำอะไรก็ลำบาก จะประกอบกิจการงาน สิ่งใดๆก็ลำบากเพราะศัตรู สิ่งที่ชั่วร้ายมักจะแอบแฝงมากับความมืดเพื่อเอาชีวิต ความปลอดภัยจึงไม่เกิดขึ้น ไม่ต่างจากชีวิตของบุคคลที่เกิดมาในโลกนี้ เปรียบเช่นกับดอกบัวสี่ประเภทสี่เหล่าด้วยกัน ชนิดที่หนึ่งบางดอกไม่สามารถผุดออกจากโคลนตม คือเกิดมาในโลกนี้มีปัญญาอันน้อยนิดจำนนต่อความชั่ว สิ่งไม่ดีตาปัญญาไม่แจ้งด้วยความสามารถของตน แม้นกระนั้นครูบาอาจารย์พ่อแม่ พระเจ้าพระสงฆ์แม้แต่พระอาจารย์สั่งสอน พยายามจุดเทียนแห่งปัญญาผุดจุดเทียนแห่งความรอบรู้แสงแห่งความดีก็ไม่เกิดขึ้น เขาไม่สามารถนำตัวพ้นจากความชั่วได้ พระอาจารย์เปรียบบุคคลเช่นนี้ว่าเป็นบุคคลที่มืดมาและก็มืดไป ดอกบัวชนิดที่สองผุดขึ้นมาท่ามกลางกระแสน้ำ เกิดมาด้วยเพียงปัญญาอันน้อยนิดยอมรับกระแสแห่งน้ำขัดเกลา กระแสแห่งน้ำนั้นก็ได้แก่ พ่อแม่ ครูอาจารย์ พระอาจารย์ ขัดเกลาเธอจนกระทั่งมีปัญญาอันน้อยนิดนั้น เบ่งบานมีความรอบรู้พ้นจากความชั่วทั้งหลายทั้งปวง ประพฤติดีปฏิบัติชอบรู้ดีรู้ชอบนำตัวพ้นจากความชั่วนั้น แต่ถ้าหากเราทำความดีรู้จักความดีไม่ปฏิบัติความดีนั้นบ่อยๆความชั่วอาจกลืนเราได้ เพราะฉะนั้นพระอาจารย์จึงเปรียบบุคคลเช่นนี้ว่าอาจสว่างมาแล้วมืดไปหรือ มืดมาแล้วสว่างไป ดอกบัวชนิดที่สามดอกบัวที่ผุดขึ้นจากโคลนตมปิ่มน้ำย่อมมีกระแสน้ำเกิดมาด้วยความปัญญาครึ่งครึ่งกลางกลาง มีปัญญาดีก็ไม่เชิงจะโง่ก็ไม่ใช่ ดอกบัวกลุ่มนี้รู้ดีรู้ชั่วรู้กฎแห่งกรรม
เจริญก้าวไกล
ผู้ทำบาปเศร้าโศกทั้งโลกนี้วายชีวีโศกเศร้าไม่เบาหนา ย่อมโศกเศร้าหมองหม่นสองโลกาไม่สางซาโศกีทวีคูณ เขาเห็นกรรมเศร้าหมองไม่ผ่องใส ของตนแล้วสุขหายสลายสูญย่อมเดือดร้อนโศกาแสนอาดูรไม่ไพบูลย์พูนสุขต้องทุกทน ผู้สร้างดีเอาไว้ในแหล่งล่าบุญนำพาใจเพลิดเพลินเจริญสี ย่อมเพลิดเพลินคาตายวายชีวีทั้งโลกนี้โลกหน้าบุญพาเพลิน ย่อมเพลิดเพลินว่าฉันสรรกุศล จึงได้ดลแดนสวรรค์น่าสรรเสริญผลของบุญคุณเกื้อดีเหลือเกินให้จำเริญเพลินจิตนิจนิรันดร์ พุทธบททั้งหลาย พระศาสดาได้จุดประกายแห่งดวงปัญญาให้สว่างไสวโชติช่วง วันนี้ขอเธอนั้นจงทำจิตให้เกิดปัญญาละเลิก ความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยาความดื้อรั้นเกเรทั้งหลายทั้งปวง เธอจงตั้งปณิธานแห่งความดีให้เกิดขึ้นอยู่ในจิตใจของเธอ เพื่อเป็นเครื่องหมายคุณธรรม นำดวงจิตของเธอมีปัญญาและผ่องใสนำชีวิตของเธอนั้นเจริญก้าวหน้า เปรียบชีวิตเฉกเช่นความมืดมิด โยงใยยื้อแย่งแข่งความฝัน จุดเทียนส่องสว่างกลางใจพัน แสงเทียนนั้นส่องพิสุทธิ์ดุจแสงธรรม เทียนที่จุดหมดไส้เมื่อไรดับ เมื่อเทียนเหมือนเทียนกับชีวิตไม่ผิดผัน อายุน้อยย่อยยับกับคืนวัน รักร่วงพันผันแปรไม่แน่นอน ดุจแสงจ้าแจ่มจรัสกลางอาทิตย์ ทีละนิดว่าความและแหวมหวาวเกิดแล้วดับสลับไปไม่เว้นยาว อย่าหลงตามเงาอัตตาเป็นบ้าเลย พุทธบุตรทั้งหลาย เธอจงน้อมนำสิ่งที่ดีมีประโยชน์ เปลวเทียนยังละลายแท่งเพื่อเปล่งแสงอำไพชีวิตเราเมื่อลายไปเหลือสิ่งใดไว้ทดแทนเปลวเทียนที่ส่อแสงสว่างแจ้งทำลายคนเปรียบเช่นพวกเราทุกคน สลายตนเพื่อทำความดี จงเอาความดีเป็นแกนกลางทางชีวิตเอาความคิดเป็นเครื่องช่วยอำนวยผล เอาแรงกายเป็นกลไกภายในตนนี่แหละคนมีค่าราคางาม ชีวิตไร้สาระอยู่ในขณะนี้ ยังไม่สายเกินที่จะแก้ไข แม้ชีวิตเหลือน้อยลงเพียงใดควรภูมิใจที่ได้ทำดีทัน มีคนเห็นหรือไม่เป็นไรเล่าจงเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สร้างสรรค์ มีคนเห็นหรือไม่ไม่สำคัญใจเรานั้นร่มเย็น เท่านี้พอ อันต้นไม้ยังให้ความร่มรื่นแก่นก นกตัวน้อยนิดยังให้เสียงเพลงแก่โลกล่านกน้อยๆยังให้ความชื่นบานตาแม้ต้นหญ้าให้ยังให้ออกซิเจน อันตัวเราเกิดมาคู่กับโลกมีทุกโศกเท่านั้นหรือที่เห็นกินนอนเล่นเท่านั้นหรือที่ทำเป็น อย่างนี้ก็ไม่ดีเด่นไปกว่าต้นหญ้าเลย อันพันไม้โตได้วันละนิดอันความงามพาจิตให้แจ่มใส ก่อนเหี่ยวแห้งหมู่แมลงยังชื่นใจดูดเกสรร่อนไปล้วนเรียงรัง อันลนเราเกิดมาคู่กับโลกมีทุกโศกโรคร้ายตายลงฝัง ชีวิตดับ รับโลกไปเพราะกายพัง ควรปลูกฝัง ดีไว้ให้โลกชม ขอเธอทั้งหลายจงตั้งใจ เอาวันนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเป็นปณิธานแรงผลักดันให้เธอนั้นก้าวหน้าต่อไป ในชีวิตการเรียนการศึกษา ในสถาบันและครอบครัวของเธอตลอดไป ขอเธอทั้งหลายจงกล่าวตามพระอาจารย์ดังนี้ ข้า พระเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งจิตอุทิศผล หากปรารถนาสิ่งใดแล้วที่เป็นบุญกุศลที่เราเคยปฏิบัติมาแล้วตั้งแต่อดีต และจงรวมกันตั้งแต่ในปัจจุบันนี้จงรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระปัจจัยอำนวยอวยพร ให้พวกเรานั้นทุกคนจงประสบแต่ความโชคดีมีชัยปรารถนาสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนา ประกอบไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกสิ่งทุกประการเทอญ
สาธุ